สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกม อีแม่ชีแก่อีกแล้ว EP 3 แล้วนะจ๊ะ
หนูจะเล่น
นะจ๊ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม เอ้ยเราจะมาเล่นโหมด เล่นโหมดง่ายนั่นแหละ แต่ว่าเราจะหลบหนีทางท่อระบายน้ำนี่เห็นไหมทุกคนเนี่ยเห็นไหม นี่นะคะ ทุกคนตรงนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปหนีกันเลยนะ ไม่รู้ว่ามันจะหนีได้ไหมนะ แต่ว่าน่าจะหนีง่าย
มันกำลังรออะไรบ้าง
นี่นะจ๊ะ
เนี่ย อ่านดิ
เฮ้ยอย่าพูดดิ อ่ะ เดี๋ยวเรานะจ๊ะจะไปเล่นกันเลยนะจ๊ะ ข้ามเลยนะคะทุกคน ถ้าใครอยากดูนะคะ ก็ไปเล่นเกมโหลดเกมเข้ามาเล่นได้เลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะมีเล่นอีแก่ อีแก่ อีแก่ตะลุง อีตะลุงแก่นั่นนะเนาะ อีลุงไอติมมันนะเนาะทุกคน เดี๋ยว รอเวลาสักแป๊บหนึ่งอุ๊ยวันที่ 1แล้วนะจ๊ะ เฮ้ยชื่อชุมพลเฮ้ย กูไม่เป็นเด็กดีหรอก อีหอยดำ มาเรามาหนีออกจากโรงหรอยกันเลยนะคะ แล้วเราจะหนีได้ไหมเนี่ย ทุกคนเราเจอแฉลงทุกคน ทุกคนเราเจอแฉลงทุกคน ทุกคนจะใช้ใกล้บ้านแล้ว เฮ้ยทุกคนเราจะโยนของแล้วนะ แอบก่อนหน้าทุกคน โอ้โห เสียงเขาดังสนั่นบ้านเลย ดังสนั่นเมืองเลยจ้า ตอนนี้ อีแก่มันจะมาไหมวะ วันนี้เราจะหนีออกจากอีท่อระบายน้ำนะทุกคน นะ ใครที่ไปดู EP 2 แล้วก็ขอบคุณที่ดูกันนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ เฮ้ย อีแก่ไม่อยู่อ่ะ เหมือนอีแก่มันจะไม่ขึ้นมานะแก ทุกคนอีแก่ไม่ขึ้นมา เดี๋ยวขอแอบ ทุกคนตอนนี้นะ เรายังไม่ไปถึงไหนเลยเนี่ย มันจะมาไหมวะ เหี้ย ทุกคน
แกฉันรู้แล้ว
แอบก่อน
ฉันขึ้นไปแล้วฉันเจอดินบนชั้นสอง
อัดคลิปอยู่ ทุกคนอีแก่มันจะมาไหมวะ แต่ทำไมอีแก่มันไม่ขึ้นมาวะ งั้นกูไปงัดหอยมันแล้วกัน ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้เราจะหนีออกจากท่อระบายน้ำกัน อีแก่มันไม่ตามมาหรอกเนาะ ไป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  ไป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  ไปไปไป นี่เราเอาตะขอนี่มา ว้ายอีแก่มาทุกคน อีแก่งำเงือกน่ะ อีแก่มันมาแล้ว มันอึอีกแล้วมันอึ มันชอบอึทุกคน ยังไงนี่ โอเคหมดแล้ว โอ้ยมึงจะอึอะไรนักหนาวะมึงอยากอึหรือไง อีหอยดำ อีหอยดำมันมาแล้วทุกคนอีหอยดำ อีหอยดำอีหอยดำ ไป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  ไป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  เสียงโคตรเหี้ยเลย โอ๊ย นี่ ไอ้แก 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 ปีนเข้าบังเกอร์ปีนเข้าบังเกอร์ อีแก่มันจะเข้ามาละ <laughs> เสียงแม่ชีโคตรเหี้ยเลย เอาไหนอีนี่ล่ะ อุ้ย ทุกคนเราต้องทำให้แนบเนียนนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ อีแก่มันมาแล้ว อีแก่มันไปแล้ว อีแก่มันไปแล้วนะ ทุกคนน่ากลัวมากแก อีแก่น่ะ อุ้ยเราหลบหนีออกมาจากอีแก่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แม่งกินไหมครับอันนี้ที่จะเล่นใช่ไหม แม่งมันมีไอ้
เฮ้ยอีแก่มา
สไลด์หนึ่ง
มาทำไมวะ เออปิดประตู เดี๋ยวกูก็หอยดำมึงเลย เปิดประตูไป ในห้องนั้นมันมี นี่ อีแก กูจะหนีออกมาทัน โอ้ย โอ้ยกูจะหนีออกมาได้ ใช้เวลานานมาก เราจะต้องไปหมุนวาล์วข้างนอกก่อน นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้
มีที่ทิ้งขยะเยอะมาก
กว้าง โอ้
หน้าบ้านก็มีนะ
เราต้องแอบอีแก่ก่อน นี่นะจ๊ะ เราก็สามารถแอบมันได้ เพราะว่าตรงนี้มันมิดมากอุ้ยแกมันออกมาด้วย มันออกมา
บ้านเราเริ่มใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันแล้ว
มันไปแล้วทุกคน อุ้ย
เอ้า ทำไมชอบมีแต่งูงอกแบบนี้
มันไปแล้วว่ะ ทุกคนเรามาแล้วนะ ที่ตรงนี้มีเหรียญด้วย โอ้อะไรเนี่ย เฮ้ย ตรงนั้น อุ้ย มันจะมุดเข้ามาไหมวะ อืม
ที่ไร่ที่บ้านคุณหาคุณปลูกต้นซากุระไว้สองต้นสามต้นเออ
เฮ้ยทุกคน อุ้ยอีแก่มันยังมาอยู่เลยอะ
แก่นี้เนี่ยเหรอ
เออ ไปหาถังก่อน ไปหาถังก่อน โห กว่าจะหนีมันได้
โอ้ กว่าจะหนีมันได้
อุ้ยทุกคน อุ้ย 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 ทุกคน ทางนี้เราน่าจะหนียากนะทุกคน เดี๋ยววันพรุ่งนี้ขอมาต่อแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะมาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ โอ๊ย อีแก่ มึงหยุดวนเวียนดิ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย